ไหม อ้าวฟิล์มนั่นแหละเป็นแขกรับเชิญเราก็เป็นแขกรับเชิญฟิล์มเหมือนกัน ฟิล์มอัดทำไมเราไม่ได้ยินเสียงฟิล์มเลยอะตอนฟิล์มอัดอะ แต่ frame rate เราแบบไหลลื่นโอ๊ย ไม่น่าพูดว่าไหลลื่นเลยฟิล์ม ตกทันทีทันใด เฮ้ยหมอนี่ เฮ้ยไอ้ลูฟี่ไอ้ลูฟี่ไอ้ลูฟี่ ดูดิลูฟี่เรามี Ant-Man เกาะหลังด้วยลูฟี่ดูดิโอมมีมังกรติดหลังด้วยเรามี Ant-Man เราเป็น Ant-Man อ๋อโอมก็อัดอยู่ฟิล์มโอมก็อัดอยู่ ถ้าใครอยากไป channel โอมหรือ channel ฟิล์มก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ฟิล์มอย่าเพิ่งขึ้นที่สูงเผื่อมันเป็นอะไรแบบ ฝนตกอะไรพวกนี้เราจะได้แบบหาที่หลบทัน โอ้โหเลือดลดเลย เฮ้ยดูดิอ้าว โอ้โห เมื่อกี้ก็ว่าอยู่ทุก ว้าย ทอร์นาโด ไปแล้วทอร์นาโดฟิล์มโดนรถถังฟาดหัว ไอ้รถถังเราโอ้ยผมเราล่วงแล้ว ผมเราล่วงแล้วฟิล์มผมเราล่วงแล้วเราเป็นไซตามะแล้ว ฟิล์มช่วยเราด้วยเราลุกไม่ขึ้นเราลุกไม่ขึ้น ฟิล์มดูเรื่องให้เราหน่อย ฟิล์มลาก่อนฟิล์มจะรอดก็ไม่ได้รอดแต่เรารอดเพราะเราเป็นไซตามะ ฟิล์มดูไซตามะดิ งั้นเดี๋ยวจะทำเป็น part 1 part 2ด้วยกันนะฟิล์ม part 1เราจะอัดสัก7 นาทีก็พอแล้วมั้ง เนาะ เฮ้ยแต่ของเราอัดได้เยอะนะเมื่อกี้เราอัดไปตั้ง13 นาทีกว่าๆเนี่ยมาครับอ่ะ ฟิล์มเห็นเราไหมไซตามะกระโดด ไซตามะจะพุ่งเข้าใส่ทอร์นาโด ดืดดืด เอาไซตามะอยู่ๆก็ง่วงโอ้ย ไซตามะล่วงเอา ไซตามะรอด ฟิล์มแต่เราไม่ตายนะ โอ้ยก็เพราะพายุเมื่อกี้มันพัดผมเราหลุดหมดเลยอะ เราไม่ได้ชื่อหัวล้านเราชื่อไซตามะ อ้าวตก อ๋อช่วงวาพวกนี้ ฟิล์มมาเล่นวอลเลย์บอลกัน เฮ้ย เรามีคำถาม ทำไมสล็อตของฟิล์มมันพูดไม่ได้ โอ้โหเสียงหรืออะไรน่ะ ฟิล์มคิดว่าภัยพิบัติอันนี้ฟิล์มจะเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเรารู้แล้วอุกกาบาต โอ้โหมันเฉียวหน้าไซตามะไปนิดเดียว แต่เราไม่ใช่ลูฟี่หมวกฟางและเราเป็นไซตามะผู้หยุดอุกกาบาตในวันพันแมน มันเฉียวหัวละล้านของเราไปเมื่อกี้นี่ เลือดเหลือสีส้มเลย ของเราไม่ใช้ฮาคีเราก็หลบได้อะแค่นี้เอง โอ้ยเฉียวหน้ากู โอ้โห อ้าย ฟิล์มมันไม่โดนฟิล์มแต่มันเฉียวหน้าเราไปเมื่อกี้เห็นเลือดเราไหม ไหนอมเขียนอะไรมา โอเคเราไม่ได้พูดคำว่า ตัวกินไก่นะเราไม่ได้พูดคำว่าตัวกินไก่นะ หรือเราเผลอพูดไป เราจำไม่ได้ โอเคงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ โอเคเราก็มาต่อกันเลยใน part ที่แล้ว เล่นแบบอย่างประติดประต่อมาก โอ้เกือบตกเกือบตก โอเคเรา เฮ้ยฟีเมื่อกี้เราตายเรารอดโอเค เรายังไม่ตายสักครั้งเลยนะ ฟิล์มไปขี่ม้าหมุนกัน ขี่ม้าหมุนกัน คนดูแลไม่อยู่เราไปเล่น ไปขี่ม้าหมุน เฮ้ยมาขี่ม้าหมุนกันไซตามะอยากขี่ม้าหมุน ถ้าเป็นสึนามินี่เราร้องไห้นะ โอ้ยโอ้ยชัดเจนสึนามิ สึนามิ สึนามิ สึนามิเร็วเรียกชื่อ ชุบชุบชุบ อ้าวฟิล์มทำไมตอนนั้นมันมีสึนามิอ่ะ แล้วรอดแล้วฟิล์ม เลือดเราเหลือนิดเดียว ฟิล์มตายยังอ่ะ มันยังไม่มีบอกมันมีสึนามินะเราเห็นอ่ะ ท่านผู้ชมก็คงเห็นใช่ไหมครับ เราก็เป็นเหมือนกันนะเรากำลังปีนขึ้นอยู่ดีๆอ้าวสึนามิหาย พายุมันวิ่งมา ฟิล์ม ฟิล์มเร็วๆนี่เป็น